สวัสดีค่ะทุกคนใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะ อย่าลืมทำความสะอาดหูน้องด้วยนะคะ ที่บ้านเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้เป็นประจำเลยค่ะในการเช็ดหูน้องค่ะ Toopet โลชั่นล้างหูสัตว์ซึ่งตัวนี้สามารถทำความสะอาดนะคะ ลดกลิ่นแล้วก็ป้องกันการอักเสบและฆ่าเชื้อ ใช้แล้วไม่เปียกชื้นไม่เป็นอันตรายต่อน้องนะคะ เพราะว่าไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ วิธีใช้แค่หยดลงในรูหูน้อง สามถึงหก หยดนะคะ แล้วก็นวดคลึงเบาๆ หรือใครจะหยดใส่ก้านสำลีแล้วก็ค่อยเช็ดก็ได้ค่ะ และตัวนี้เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยค่ะทุกคนน้องชอบมากเลยเช็ดเป็นเพลินเลยค่ะ ตัวนี้สามารถฆ่าเชื้อราไรหูยีสต์และแบคทีเรียได้เลย นี่เลยค่ะทุกคนเช็ดออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สิ่งสกปรกหลุดออกมาเต็มเลย เสร็จแล้วนุกก็จะนำไปหยดใส่แผ่นสำลีนะคะ แล้วก็ไปเช็ดหูน้องที่นุกใช้ตัวนี้เพราะว่าหาซื้อง่ายนะคะที่ Lazada ก็มีขายค่ะ นี่เลยแล้วก็ค่อยๆเช็ดไปนะคะ ตัวนี้นุกเช็ดให้น้องเป็นประจำสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะ แล้วก็จะเห็นเลยว่ามีความสกปรกนะคะ นี่เลย น้องตกใจหูตัวเอง ใครที่ต้องการเช็ดหูน้องนะคะ นุกก็แนะนำ Toopet ตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าใช้ง่ายแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อน้องหมาด้วยค่ะ ไปตามกันได้เลย